พี่สัญญานะ ว่าจะปั้นน้อง ให้มีคนรู้จัก
ไม่ทำอย่างนั้นเหรอ
ฉันจะประจานให้หมดเลย ช่วยด้วย
นี่ รู้จักหรือเปล่า
ปล่อยฉันนะ
เต็มที่
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยช่วยด้วยค่ะ
มานี่มาเพื่อนจัดการ
ปล่อยนะ
ใครวะ
ปล่อย ปล่อยฉันนะ ปล่อยช่วยด้วย ปล่อย
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไป
นี่น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ พี่ไม่ทำอะไรหรอก ว่าแต่ แล้วทำไมน้องมาเดินที่เปลี่ยวๆแบบนี้คนเดียวอ่ะ น้องไปทำอะไรมาหรอ
คือ พอดีว่าฉันเป็นนักร้องกลางคืนนะคะฉันทำงานอยู่บาร์ข้างในเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้าน
ดูหุ่นน้องแล้วเนี่ย ก็โอเคเลยนะ พอดีว่าพี่เป็นเจ้าของช่องมิติหนังสั้นอะ พี่กำลังหานางเอกของช่องอยู่น่ะ น้องสนใจมาทำงานกับพี่ไหม เอ่อ ถ้าน้องไม่เชื่อเนี่ย นี่ นามบัตรแล้วก็ที่อยู่บริษัทของพี่
ขอบคุณมากเลยนะคะ
งั้นเราไปคุยกันที่อื่นนะ
ค่ะ
ไป ปกติว่างๆเนี่ยน้องทำอะไรอยู่เหรอครับ
ก็ร้องเพลงตามร้านอาหารแล้วก็ร้านชิลๆอะค่ะ
อืม
พี่คะ อย่าทำแบบนี้นะคะ
น้อง พี่ก็แค่อยากให้น้องเซ็นสัญญากับพี่มาเป็นดาราช่องของพี่น่ะ พี่สัญญานะ ว่าพี่จะปั้นน้องให้โด่งดังเลย ถ้าน้องยอมเซ็นเนี่ย พี่จะให้น้องทุกอย่างเลยนะ
เออ ต้องเซ็นสัญญาด้วยเหรอคะ
ต้องเซ็นสิครับ น้องรู้ไหม ว่านักร้องกลางคืนแบบน้องเนี่ย มันไม่มีใครรู้จักหรอก แต่ถ้าเกิดน้องยอมเป็นของพี่เนี่ย พี่สัญญานะ ว่าจะปั้นน้อง ให้มีคนรู้จัก เยอะแยะมากมายเลย
พี่พูดจริงใช่ไหมคะ
จริงสิครับ
พี่คะ ที่นี่คือบริษัทมิติหนังสั้นหรือเปล่าคะ พอดีว่าหนูเป็นนักแสดงใหม่นะคะ ที่เพิ่งเซ็นสัญญาไปอะค่ะ
บริษัทมิติหนังสั้นมันปิดตัวแล้วนะน้อง น้องโดนหลอกหรือเปล่า
อ๋อ ไม่น่าใช่อะค่ะ เฮียคะ ถ้าหนูอยากจะขอกลับมาร้องเพลงที่นี่ต่อได้ไหมคะ
ได้ เห็นแก่ที่เธอเคยร้องมาก่อนนะ นั้นเธอไปเตรียมตัวเลยไป
ขอบคุณเฮียมากเลยนะคะ
อืมนั่นหนูไปเตรียมตัวเลยไป
ค่ะเฮีย
น้องครับ น้องสนใจไปเล่นหนังกับพี่ไหม
อะไรนะคะ
พี่ให้ค่าจ้างวันละพัน ข้าวหนึ่งมื้อ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันว่าคุณไปหาที่อื่นดีกว่านะคะ
เดี๋ยวก่อนสิน้อง พี่ว่าน้องโอเคเลยนะ หน้าตาก็สวย หุ่นก็ดี มาร้องเพลงที่แบบนี้ พี่ว่าเสียดายแย่เลยนะ อย่างน้องเนี่ย ไปเล่นให้ผู้กำกับพี่สักเทคสองเทค พี่ว่าผ่านชัวร์ เอาเอางี้ นี่นำบัตรผู้กำกับพี่ น้องลองกลับไปคิดดูก่อน
ขอบคุณนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ พอดีว่าต้องไปร้องเพลงต่อค่ะ
สวัสดีครับแจ็คพูดครับอ๋อพอดีผมมีกำกับในมืออยู่สามเรื่องครับเกรงว่างานมันจะล้นมือครับผมอ่างั้นเอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวยังไงผมติดต่อกลับอีกทีนะครับอ่าครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้กำกับ
สวัสดีครับชื่อน้องโมใช่ไหมที่ติดต่อมาเมื่อกี้
ค่ะ
เรียกผมว่าพี่แจ็คก็ได้นะครับไม่ต้องเรียกผู้กำกับ
ค่ะพี่แจ็ค
ตามผมมาครับถ้าน้องอยากได้ตำแหน่งซุปตาร์เนี่ยน้องต้องทำสองข้อนี้ให้ได้ข้อแรกอะน้องผ่านละส่วนข้อที่สองน้องต้องมีส่วนแบ่งให้พี่
ไหนพี่บอกกับหนูว่าถ้าหนูยอมนอนกับพี่ พี่จะให้หนูเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งไหมคะ นี่พี่ผิดสัญญากับหนูเหรอคะ
พูดจาอะไรระวังปากหน่อยน้องไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้น แต่ว่า น้องดูแลพี่ได้ดีมากเลย งั้นเอาอย่างนี้ พี่จะแนะนำเจ้าของช่องให้ น้องไปหาเขา รับรองว่า น้องได้เป็นซุปตาเบอร์หนึ่ง แน่นอน เอาละ ขอตัวก่อนนะ
ยินดี
คุณเอ็มคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใช่คุณโมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณโมนี่สวยเหมือนที่คุณแจ็คว่าเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ มาฉลองกันหน่อยเร็วให้กับซุปตาคนใหม่ของเรา
ชนแก้วค่ะคุณโม คุณโมคะ ยินดีกับตำแหน่งซุปตาคนใหม่ด้วยนะคะ
อ่ะชนแก้วครับคุณโม เอาอีกรอบก็ได้ครับ โมเข้ามาผมหน่อยสิ ถอดเสื้อ
คุณเอ็มคะ ฉันไม่ทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ทำอย่างนั้นเหรอ ผมบอกให้ถอดเสื้อไง ไม่ถอดเหรอ ไม่ถอดเหรอ
Scene สอง cut สาม key สอง cut สองถึงสาม take หนึ่ง roll แปดเจาะหน้าโมครับสามสองหนึ่ง action ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อโมนะคะ ฉันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นผลงานของฉันมาบ้างแล้วนะคะ ทุกคนคงอยากจะทราบใช่ไหมคะ ว่าฉันประสบความสำเร็จได้ยังไง ก็อย่างที่ผู้กำกับของฉันบอกนั่นแหละค่ะ กว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้ ฉันต้องใช้ประสบการณ์ และความพยายามอย่างไม่มีวันหยุดเรียนรู้ ฉันเชื่อนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยสามารถมายืนจุดนี้ที่ฉันยืนได้เหมือนกัน ยังไงฉันต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนมากเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ฉันอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support และให้กำลังใจฉันมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ครับ น้องโมเป็นคนขยันอดทน กว่าที่น้องโมจะไต่เต้ามาเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของช่องเรา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ยินดีกับน้องโมด้วยนะ
ทุกคนปรบมือให้น้องโมหน่อยครับ
เปลี่ยนท่าครับ เยี่ยม เอาจาก โอเค เปลี่ยนท่าครับ เยี่ยมครับ เปลี่ยนท่าครับ โอเค เปลี่ยนท่าครับ อืม เยี่ยม
ทำแบบนี้ได้ยังไง นี่ นี่มันอะไรกัน นี่มันโฆษณาของฉัน ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
เขาเปลี่ยนคนแล้ว มีใครที่ไหนทำงานเหมือนเธอ ทำงานหนึ่งวัน หายหัวไปสามวัน พี่โทรหาเป็นสิบสาย แต่เธอไม่รับ ไม่ไล่เธอออกอ่ะ มันก็บุญขนาดไหนแล้ว
เราตกลงกันหมดแล้ว งานของฉัน ไปยกให้คนอื่นแบบนี้ได้ยังไงฮะ เราตกลงกันหมดแล้ว ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปเอางานของฉันขึ้นมาเนี่ย ฉันจะ ฉันจะประจานให้หมดเลย ว่าคุณน่ะจานคุณ
หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว เมาก็กลับบ้านไปนอน ไม่มีใครเขาอยากร่วมงานกับ ขี้เมาอย่างเธอหรอก เสียแรง เสียเวลา เธอไม่เหมาะกับซุปตาเบอร์หนึ่งของช่องนี้ กลับไปได้ละ
ฉันจะประจานให้หมดเลย
สายหัวออกไป ไม่ต้องสนใจครับ มาเราถ่ายต่อกันเถอะ
ครับดีครับ
เปลี่ยนท่าครับ เยี่ยม เปลี่ยนท่าครับ ดีมากครับ เยี่ยม เปลี่ยนท่าครับ
ซุปตาเบอร์หนึ่ง ต้องเป็นฉันสิ ต้องเป็นฉันคนเดียว
น้องโมเป็นคนขยันอดทน กว่าที่น้องโมจะไต่เต้ามาเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของช่องเรา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
พี่สัญญานะ ว่าพี่จะปั้นน้องให้โด่งดัง
ถ้าหนูยอมนอนกับพี่ พี่จะให้หนูเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งไหมคะ
ไม่ทำอย่างนั้นเหรอ
ทำไมชีวิตของฉันมันถึงเป็นแบบนี้วะ
เมาก็กลับบ้านไปนอน
ทำไมมันไม่ดีอย่างคน
ไม่มีใครเขาอยากร่วมงานกับ ขี้เมาอย่างเธอหรอก
ร้องเพลง ไม่ใช่ ฉันเป็นนักร้อง ฉันไม่ใช่ซุปตา ไม่ใช่สิ ฉันคือซุปตา ไม่ใช่สิฉันคือซุปตา ไม่ใช่สิฉันคือนักร้อง ซุปตา ฉันต้องเป็นซุปตาคนเดียวสิ ทำไมต้องเป็นแบบนี้